โช้คอัพ YSS สี่ รุ่นยอดฮิตที่มีจำหน่ายที่ร้าน Motofiix หลากหลายราคา หลากหลายฟังก์ชัน รองรับทุกการใช้งานแน่นอนครับผม และที่สำคัญซื้อโช้คอัพ YSS วันนี้ที่ Motofiix รับฟรีทันทีครับผมกระเป๋า YSS สุดพรีเมียมในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของโช้คอัพแบรนด์ไทย YSS แล้วนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้นำสี่รุ่นยอดฮิตมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทั้ง สี่ รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหน มีราคาเท่าไหร่ และมีสเปคยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับใครที่ต้องการผ่อนชำระสินค้านะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้เหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับ เรามาดูกันที่รุ่นแรกกันเลยนะครับผม YSS K-EURO นะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมรองรับรถ Honda Giorno ปี ยี่สิบสาม นะครับผมนี่รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ออกแบบดีไซน์เหมือนเดิมครับผมกระบอกเฉียงหรือที่เรียกว่า Piggyback นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัติเด่นๆของรุ่น K-EURO นะครับผมคงหนีไม่พ้นเรื่องของการรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผมติดตั้งไปเนี่ย feeling การขับขี่เปลี่ยนแน่นอนครับผมจะนุ่มจะหนึบสามารถปรับได้นะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้สามารถปรับ preload ได้บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งจุดนี้นะครับผมสามารถเซตการรับน้ำหนักได้นะครับผมทำให้การรับน้ำหนักของรถของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะบรรทุกหนักหรือว่าจะมีซ้อนสองหรือว่าจะขับคนเดียวสามารถปรับได้ที่จุดจุดนี้จุดเดียวเลยครับผม YSS K-EURO สำหรับ Honda Giorno ปี ยี่สิบสาม นะครับผมมีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับเรามาต่อกันที่รุ่นที่สองนะครับผม YSS Top Line ครับผมซึ่งโช้คตัวนี้นะครับผมเป็นสำหรับ Lambretta วี สองร้อย ปี สองพันสิบเก้า ครับผมนี่หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับสปริงสีแดงสุดเร้าใจนะครับผมซึ่งฟังก์ชันของตัวนี้นะครับผมจะเสริมเข้ามาจากตัว K-EURO นั่นก็คือสามารถปรับ rebound ได้นั่นเองครับผมซึ่งฟังก์ชันของ YSS Top Line นะครับผมจะสามารถปรับได้ทั้งหมด สอง จุดนะครับผมได้แก่ค่า preload นี่จะสามารถปรับได้บริเวณนี้นะครับและก็จุดที่สองจะเป็น rebound ครับผมสามารถปรับได้บริเวณด้านล่างของโช้คตรงนี้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะทราบราคา YSS Top Line สำหรับ Lambretta วี สองร้อย นะครับผมปี สองพันสิบเก้า มีราคาอยู่ที่ หกพัน บาทครับผมมีการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีนะครับผมสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง หก เดือนเรามาต่อกันที่รุ่นที่สามครับผม YSS G-SPORT ครับผมซึ่งโช้คคู่นี้นะครับรองรับรุ่นรถ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเก้า ครับผมนี่แล้วก็ยังมี sub tank มาให้แบบนี้นะครับซึ่ง sub tank ของทาง YSS นะครับจะสกรีนเลเซอร์มาอย่างดีนะครับใช้งานไปนานๆเนี่ยไม่มีหลุดไม่มีลอกแน่นอนครับผมสามารถปรับได้ทั้งหมด สอง ค่าครับผมได้แก่ค่า preload และค่า rebound ครับผมสามารถปรับได้สูงสุดถึง สามสิบ ระดับครับซึ่ง YSS G-SPORT รุ่นนี้นะครับผมถูกออกแบบดีไซน์มาให้ใช้งานในเมืองจนไปถึงการเดินทางไกลหรือว่าออกทริปได้เลยนะครับผมและราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ แป ปดพันสองร้อย บาทครับผมสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง หก เดือน มีการรับประกันสินค้าสูงสุดถึง หนึ่ง ปีครับผมและรุ่นสุดท้ายครับผม YSS GTX ครับผมซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นรุ่นท็อปของทาง YSS เลยนะครับผมซึ่งทางผู้ผลิตนะครับได้เคลมมาเลยนะครับว่า YSS รุ่นเนี้ยจะมอบความนุ่มนวลที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม ค่านะครับผมได้แก่ค่า Preload Rebound และ Compression ครับผมสามารถปรับได้สูงสุดถึง สามสิบสอง ระดับครับผมและที่สำคัญยังแถมสปริงเสริมมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่บรรทุกหนักนะครับผมหรือน้ำหนักตัวเยอะ สปริงเสริมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับและสำหรับ YSS GTX นะครับผมสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมีราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมมีการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง สาม เดือนครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับโช้คอัพ YSS สี่ รุ่นยอดฮิตที่มีจำหน่ายที่ร้าน Motofiix นะครับผมพิเศษกว่านั้นยังไม่พอครับผมเพราะวันนี้ Motofiix มีโปรโมชั่นจากทาง YSS มาฝากครับผมเมื่อคุณซื้อโช้คอัพ YSS รุ่นที่ร่วมรายการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าหน้าร้านนะครับผมรับฟรีทันทีครับผมกระเป๋า YSS Crossbody สุดพรีเมียมใบนี้ไปเลยครับและสำหรับใครนะครับผมที่สนใจโช้คอัพของ YSS นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถอื่นๆนะครับผมหรือจะเป็นแบรนด์อื่นๆเราก็มีจำหน่ายเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Profender Öhlins Showa Martis สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเราก็มีเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Line TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada ด้วยครับและสำหรับใครนะครับผมอยากให้ผมรีวิวอะไรเป็นชิ้นต่อไปหรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมสุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ